โอเคนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราดูกันไปแล้วนะครับว่าสินค้าที่มี keyword โอ ท็อป ในเว็บไซต์ อีเบย์ ดอท คอม เนี่ย จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และสินค้าอะไรที่ขายได้ขายไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะแสดงผลของสินค้าที่ขายได้นะครับ แต่เน้นย้ำนิดนึงว่าเราพูดถึงในเว็บไซต์ อีเบย์ ดอท คอม นะครับ โอเค คราวนี้เนี่ย เรามาดูครับว่าคนไทยนะที่ขายสินค้าแล้วมี keyword คำว่า โอ ท็อป มีมูลค่าตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวเลขเห็นกันแล้วนะครับ ก็คือภายใน สามสิบ วันเนี่ย คำว่า โอ ท็อป สามารถสร้างรายได้ได้ ในส่วนของยอดขายนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่น ยู เอส ดอลลาร์ convert เป็นเงินไทยนะช่วงที่เก็บข้อมูลเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ตัว สี่หมื่น ยู เอส เนี่ย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ sell through นะครับ ก็คือเป็นการขายได้เนี่ย สูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสำหรับ keyword คำว่า โอ ท็อป นะครับ ส่วนคำ ที่ลูกค้าซื้อเนี่ย มาจากคำ search พวกนี้ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Thailand Massage นะครับ น้ำมันธรรมชาตินะครับ